ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Roblox สายฟรีทุกท่านกันด้วยนะผมแล้วเนี้ยกลับกันมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี ยู จี ซี นะผมซึ่งของนี้ที่ผมมามาตามหากันนั่นคือ Red Yellow Needle of Chaos นะผมหรือว่าเข็มขัดเข็มฉีดยาสีเหลืองอันนี้นั่นเองนะเพื่อนของที่นะครับแจกด้วยกันทั้งหมด ห้าร้อย ชิ้นนะผมและตอนนี้เนี่ยของออกไปประมาณ ห้าสิบหกสิบ ชิ้นเท่านั้นเองนะผมส่วน map ที่เราจะต้องไปเล่นกันในวันนี้นั่นก็คือ map Survival the Hunter Town Simulator นะผมซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ หลังจากที่เพื่อนเข้ามาในเกมนะผมโดย quest วันนี้ของเรานะเพื่อนให้เพื่อนสังเกตทางด้านซ้ายมือนั่นเองนะผม quest ของเราเนี่ยบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับผมเห็นไหมครับโดย quest วันนี้นะครับของเขาที่เขาให้เราทำนั้นเพื่อนก็คือการที่เราต้องไปเล่นในโหมด Master of Mansion นะผมโดยการที่เราเนี่ยเข้าไปเล่นเนี่ยแล้วเราไม่โดนโจมตีนั่นเองนะเพื่อนอันนี้นะผมใครที่มีเพื่อนที่เคยเล่นแบบนี้อยู่แล้วเนี่ยผมก็แนะนำให้ชวนกันมาเล่นนะผมผลัดกันมาแบกนั้นเพื่อนแต่ส่วนตัวของผมนะครับตอนนี้ครับผมก็มีพี่ในทีมมาแบกผมนั่นเองนะผมเพราะผมเล่นคนเดียวเนี่ยยังไงก็ไม่ผ่านแน่นอนนะผมฝีมือมันยังไม่ถึงไงผมก็เลยต้องหาคนมาแบกนะผมอ่ะหลังจากที่เพื่อนเข้ามาตรงนี้นะเพื่อนวิ่งเข้ามาตรงนี้นะผมเห็นไหม Haunted Mansion ตรงนี้นะเพื่อนก็คือชื่อ quest ของเราเลยอ่ะตรงนี้นะครับผมก็ให้เพื่อนวิ่งเข้าไปได้เลยนะครับผมและเดี๋ยวนี้นะผมจะมีภาพให้เพื่อนดูผมว่าตอนที่ผมเข้าไปเล่นเนี่ยเขาแบกกันยังไงแล้วเขาเล่นกันยังไงนะครับผม
อะไรอ่ะ โอ้โห โอ้โหฟันเข้าทีละหนึ่ง
เมื่อกี้อยู่แล้วนะ
โดยภายใน map นี้นะเพื่อนอันนี้นะเพื่อนๆไม่ต้องทำอะไรแล้วผมเพื่อนๆแค่ต้องวิ่งอย่างเดียวเท่านั้นนะผมอ่ะใครที่มีคนมาแบกนะผมแนะนำเพื่อนๆวิ่งอย่างเดียวเหมือนผมตอนนี้นั่นเองนะเพื่อนไม่ต้องทำอะไรนะผมวิ่งอย่างเดียวเท่านั้นนะให้เพื่อนเขาแบกไปนั้นเพื่อนเพราะถ้าเราเราไปโดนแม้แต่นิดเดียวผมผมย้ำนะโดนแม้แต่ครั้งเดียวเนี่ยอันนี้ quest ของเพื่อนๆก็จะไม่ผ่านนั่นเองนะเพื่อนให้เพื่อนทำการวิ่งวนนะผมถ้าเกิด monster มันวิ่งตามเราเนี่ยเราก็วิ่งวนไปเรื่อยให้เพื่อนเขามาตีแทนนะครับผมอันนี้ไม่ต้องไปซีเรียสนะผมสำหรับคนที่แบบมีทีมเก่งๆทีมตึงๆเนี่ยก็ชวนกันมาผมส่วนผมเนี่ยก็ร่วมขออานิสงส์เกาะเขาเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วกันนะผมแล้วเดี๋ยวผมตัดมาอีกทีนะตอนเวลามานับหมดแล้วมาดูกันนะผมว่าเราเนี่ยจะได้แบตหรือเปล่านะครับผม
ไม่ไม่พี่ว่ามันน่าจะปล่อยทิ้งกันหมดก่อนแล้วมันถึงจะลงต้นไม้เว้ย
ต้นไม้ยังไม่มาไม่ต้องห่วง
ดูนะโอเค
ใช่ไอปอมเข้าไปดูคนแรกเลยไอปอมเห็นชุดม่วงแล้วแบบเออมันเหมือนแม่มดก็เลยอยากได้แต่ว่าคนละแบบกันเอ้ยเน็ตนูนไม่ได้ละ
อืม มีรอบหน้า
เอ้ยลิลินโอ้โห
เฮ้ย กลัวอะไรเรามีรอบซ่อมตอนนี้มีหนึ่งรอบ
ไม่มีใครได้มั่งได้กันหมดแล้วเหรอ
ยังเดลินยังไม่ได้เลยผมก็ยังไม่ได้เลยมีปอมได้คนเดียว
ก็ไม่เห็นยากอ่ะไอคนที่ไอคนที่ได้แล้วก็เป็นคนฟันไงไอเราก็ยืนรอ
ไอเราก็อยากง่ายอยู่อะ
เอาละครับผมเห็นไหมครับหลังจากที่เราเล่นจนจบแล้วเราไม่โดน damage เนี่ยอันนี้เพื่อนๆจะได้รับแบตมาอย่างนี้นั่นเพื่อนแล้วเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนทำการ reset ตัวได้เลยนั่นเองนะผมหลังจากที่เพื่อน reset ตัวมานะครับให้เพื่อนวิ่งเข้าประตูสีม่วงตรงนี้มาได้เลยนะผมอ่ะสีม่วงตรงนี้นะ แล้วหลังจากที่เพื่อนถูกส่งวาร์ปมา map นี้นะเพื่อนอันนี้นะผมสำหรับคนที่เคยเข้ามาเล่นใหม่นะอันนี้เพื่อนๆต้องทำการจอยกลุ่มเขาก่อนนะผมเห็นไหมเพื่อเข้าถึงไอเทมฟรีจำนวนมากมายที่คุณต้องเข้าร่วมกลุ่มมาดีบอกนะครับเพื่อนผมย้ำว่าผมกลุ่มนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูหน้าตาของกลุ่มนะครับผมอ่ะเนี่ยผมหน้าตาของกลุ่มเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะเพื่อนเสร็จแล้วนะเพื่อนกดเข้าร่วมกลุ่มได้เลยนะครับอ่าเขาจะมีอักษรสีเขียวเด้งลงมาอย่างนี้ก็คือเพื่อนเข้าร่วมกลุ่มแล้วผมเสร็จแล้วตัดไปที่ในเกมนะครับผมอ่ะพอเพื่อนเข้ามาในเกมนะผมให้เพื่อนทำการวิ่งมาตรงประตูตรงนี้นะเพื่อนคนไหนที่จอยกลุ่มเสร็จแล้วนะเพื่อที่เขาจะได้ทำการตรวจสอบนะเพื่อนพอคนไหนที่ตรวจสอบผ่านแล้วเนี่ยอันนี้เพื่อนๆนะผมก็สามารถวิ่งเข้าไปได้เลยอ่ะวิ่งมาตรงนี้นะครับวิ่งมา เนี่ยผมที่เคมของเราจะอยู่ตรงนี้นะโอเคครับผมก็กดเคมได้เลยนะครับผมเข็มฉีดยาอันนี้นั่นเองนั้นเพื่อน โอเคผมน่าจะได้เป็นคนที่หกสิบเท่าไหร่นะผมก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวออกไปดูพร้อมเพื่อนๆเลยแล้วกันนะผมไปครับแล้วเดี๋ยวตัดไปอีกทีนะตอนที่เราอยู่ในคลังเก็บของกันเลยนะครับเนี่ยผมเขาจะอยู่ในส่วนของไอเทมเสริมส่วนเอวนั้นเพื่อนกดดูครับผมเข็มฉีดยาอ๋อเป็นไงแหมสีเหลืองเข้ากับหูฟังของเราด้วยนะผมอ่ะขออนุญาตดูเลขสักนิดนึงผมเลขที่ออกคือปุ๊บ อ้าวยังปั๊บ อุ้ย ใช้ได้เลยครับผมหกสิบเก้านะเพื่อนก็เท่ากับว่าของชิ้นนี้เนี่ยเหลืออีกสี่ร้อยกว่าชิ้นเลยนะผมใครที่ดูคลิปนี้จบเนี่ยมีเพื่อนเล่นแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมชวนเพื่อนมาเล่นมาแบกกันนะครับผมเอาละครับผมสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับผมแล้ว อี พี หน้าผมจะพาไปรับอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าจ้า